ในศตวรรษที่ สิบสาม ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ของมองโกเลีย ชนเผ่าเร่ร่อนที่ดูเหมือนไม่มีอำนาจ กลับกลายเป็นผู้สร้างจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นำโดยชายผู้หนึ่ง เจงกีสข่านเขาเปลี่ยนกลุ่มชนเผ่าที่แตกแยกให้กลายเป็นกองทัพที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ อาณาจักรมองโกลแผ่ขยายจากจีนไปถึงยุโรปตะวันออก ปกครองผู้คนมากมายและสร้างยุคแห่งแพ็กมองโกลิกาที่ช่วยให้การค้าและวัฒนธรรมเฟื่องฟู แต่ จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มิอาจคงอยู่ตลอดไป จากจุดสูงสุดมองโกลต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายใน การลุกฮือของประชาชาติที่ถูกปกครอง และโรคระบาดที่ทำให้อาณาจักรต้องล่มสลาย ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปดูการกำเนิดและการล่มสลายของอาณาจักรมองโกล อาณาจักรที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล ก่อนที่อาณาจักรมองโกลจะถือกำเนิด ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยชนเผ่าเร่ร่อนที่ต่างแย่งชิงอำนาจกันเอง พวกเขาใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติที่โหดร้าย อาศัยทักษะการขี่ม้าและยิงธนูเป็นหลัก แต่ทั้งหมดนี้กำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อชายคนหนึ่งก้าวขึ้นมารวมพวกเขาเป็นหนึ่งเดียว ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เด็กชายชื่อ เตมูจิน ถือกำเนิดขึ้นมาในเผ่าบอจิกิน เขาเติบโตมาท่ามกลางความขัดแย้ง และต้องเผชิญกับชีวิตที่ยากลำบาก หลังจากพ่อของเขาถูกลอบสังหารเตมูจิน และครอบครัวถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง แต่แทนที่จะยอมแพ้เตมูจินกลับรวบรวมผู้คนและสร้างพันธมิตรกับชนเผ่าต่างๆ ในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะศัตรูและได้รับการแต่งตั้งเป็น เจงกีสข่าน ในปี หนึ่งพันสองร้อยหก นับเป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรมองโกล ภายใต้การนำของเจงกีสข่านกองทัพมองโกลไม่ได้เป็นเพียงแค่กองทัพที่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นกลุ่มนักวางกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม พวกเขาใช้การรบบนหลังม้า ธนูคอมโพสิตที่ยิงได้ไกลและแม่นยำ และยุทธวิธีจู่โจมที่ทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัว นอกจากความสามารถในการรบเจงกีสข่านยังใช้จิตวิทยาสงคราม เช่นการแซงถอนทัพเพื่อดึงศัตรูเข้าสู่กับดัก และการใช้สายลับเพื่อบ่อนทำลายขวัญกำลังใจของศัตรู หลังจากรวมมองโกเลียได้สำเร็จเจงกีสข่านเริ่มขยายอาณาจักรเขาบุกโจมตีอาณาจักรซี่ยะซีและราชวงศ์จินในจีนก่อนจะหันไปโจมตีอาณาจักรคอเรซึมในเอเชียกลางซึ่งเป็นหนึ่งในศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของเขา ในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษอาณาจักรมองโกลได้เติบโตขึ้นอย่างมหาศาล จากเผ่าเร่ร่อนสู่จักรวรรดิที่แผ่ขยายไปทั่วเอเชีย มันเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การครองโลกของมองโกล หลังจากที่เจงกีสข่านรวบรวมชนเผ่ามองโกลและเริ่มการพิชิตดินแดน อาณาจักรของเขาขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่จุดสูงสุดของอาณาจักรมองโกลและมาถึงหลังจากที่เจงกีสข่านเสียชีวิต เมื่อเหล่าทายาทของเขานำพาจักรวรรดิไปสู่ความรุ่งเรืองสูงสุด หลังจากเจงกีสข่านเสียชีวิตในปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด อาณาจักรของเขาถูกแบ่งออกเป็นสี่ขั้วอำนาจแต่ก็ยังคงดำเนินการขยายตัวต่อไป โดยเฉพาะในยุคของออกไดข่านบุตรชายของเจงกีสข่าน ออกไดข่านเป็นผู้ปกครองที่มีวิสัยทัศน์ เขาส่งกองทัพไปตีจักรวรรดิเปอร์เซียและรุกเข้าสู่ยุโรปในช่วงปี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้จักรวรรดิมองโกลกลายเป็นมหาอำนาจที่ไม่มีใครต้านทานได้ หนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมองโกลเกิดขึ้นภายใต้การนำของกุบไลข่าน หลานชายของเจงกิสข่านในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กุบไลข่านประกาศตั้ง ราชวงศ์หยวน ในประเทศจีน และในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เขาสามารถพิชิตราชวงศ์ซ่งได้สำเร็จกลายเป็นชาวต่างชาติคนแรกที่ปกครองจีนทั้งแผ่นดิน ในช่วงศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ อาณาจักรมองโกลได้สร้างยุคที่เรียกว่า หรือสันติภาพแห่งมองโกล ซึ่งช่วยให้การค้าขายระหว่างตะวันออกและตะวันตกเฟื่องฟู เส้นทางสายไหมปลอดภัยกว่าที่เคย และวัฒนธรรมจากจีนอินเดียตะวันออกกลางและยุโรปสามารถแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเสรี เมืองสำคัญหลายแห่งเช่นคาราโครัมซามาคาน และปักกิ่งกลายเป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรม อาณาจักรมองโกลได้วางรากฐานสำคัญให้กับเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ แม้ว่ามองโกลจะรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่ปัญหาก็เริ่มปรากฏขึ้นการพ่ายแพ้ในศึกคาบสมุทรญี่ปุ่นจากพายุไต้ฝุ่น คามิคาเซะ และการลุกฮือของประชาชนที่ถูกปกครองในดินแดนต่างๆเป็นสัญญาณขององค์การเสื่อมลง ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสี่ อาณาจักรมองโกลเริ่มแตกแยกราชวงศ์หยวนในจีนอ่อนแอลงขณะที่ดินแดนอื่นๆเช่นอาณาจักรมองโกลในเปอร์เซียและรัสเซีย เริ่มแยกตัวออกเป็นอิสระ แม้ว่าอาณาจักรมองโกลจะขึ้นถึงจุดสูงสุดในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม แต่ทุกจักรวรรดิล้วนมีวันเสื่อมถอย อาณาจักรที่เคยแข็งแกร่งเริ่มสั่นคลอนจากปัญหาภายใน ความขัดแย้งระหว่างทายาทและการต่อต้านจากดินแดนที่ถูกปกครอง ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่จุดเริ่มต้นขององค์การล่มสลาย หลังจากการเสียชีวิตของมองเกข่านในปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า อาณาจักรมองโกลถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนได้แก่ ข่านอูลุสอในจีนภายใต้การนำของกุบไลข่าน ข่านรัฐจากเกอเตอ่านในเอเชียกลาง ข่านอาณาจักรโกลเด้นฮอร์ดอในรัสเซียและยุโรปตะวันออก ข่านรัฐอินข่านในเปอร์เซีย แม้ว่าขั้วอำนาจเหล่านี้จะยังคงเชื่อมโยงกัน แต่พวกเขาก็เริ่มปกครองอย่างอิสระ และมักเกิดความขัดแย้งกันเองทำให้อาณาจักรมองโกลเริ่มสูญเสียเอกภาพ แม้ว่ามองโกลจะมีอำนาจยิ่งใหญ่แต่พวกเขาก็ปกครองด้วยความรุนแรงและกดขี่ ทำให้ประชาชนในดินแดนต่างๆเริ่มต่อต้าน ในจีนราชวงศ์หยวนภายใต้การนำของกุบไลข่านต้องเผชิญกับการกบฏของชาวฮั่น จนกระทั่งราชวงศ์หมิงขับไล่มองโกลออกไปในปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ในรัสเซียการลุกฮือของเจ้าชายแห่งมอสโกนำโดยอีวานที่สามสามารถปลดแอกอาณาจักรมอสโกวีจากอำนาจของมองโกลในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ในตะวันออกกลางอาณาจักรอินข่านเผชิญกับความขัดแย้งภายในและการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจ ทำให้เปอร์เซียกลับมาเป็นอิสระ ในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ อาณาจักรมองโกลต้องเผชิญกับภัยที่ไม่ใช่สงคราม แต่มันกลับเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ กาฬโรค โรคระบาดนี้แพร่กระจายไปตามเส้นทางสายไหม ทำให้ประชากรในเมืองต่างๆลดลงอย่างมหาศาลส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการค้าขายและกองทัพของมองโกลอย่างร้ายแรง จุดเปลี่ยนสำคัญของอาณาจักรมองโกลเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด เมื่อกองทัพของราชวงศ์หมิงที่นำโดยจูหยวนจาง ยึดกรุงปักกิ่งได้สำเร็จกุบไลข่านและทายาทต้องถอยกลับไปยังดินแดนมองโกเลีย การสิ้นสุดของราชวงศ์หยวนถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอำนาจของมองโกลในจีนสิ้นสุดลงแล้ว จากจุดสูงสุดที่อาณาจักรมองโกลเคยครองพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มันกลับเริ่มเสื่อมลงอย่างรวดเร็วในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ ปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การล่มสลายของมหาอาณาจักรนี้มีทั้งปัญหาภายใน ความพ่ายแพ้ทางทหารและการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคนั้น ราชวงศ์หยวนซึ่งปกครองโดยกุบไลข่านและทายาท เป็นศูนย์กลางของอำนาจมองโกลในจีน อย่างไรก็ตามการบริหารที่ไม่เป็นระบบภาษีที่สูงและภัยธรรมชาติทำให้ประชาชนไม่พอใจ ในปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด กองทัพกบฏชาวฮั่นภายใต้การนำของจูหยวนจาง ได้ขับไล่มองโกลออกจากจีนและก่อตั้งราชวงศ์หมิง ถือเป็นจุดสิ้นสุดขององค์การปกครองของมองโกลในจีน อาณาจักรอินข่านในเปอร์เซีย หลังจากการตายของกษัตริย์อินข่าน อาบูไซอิดในปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า อาณาจักรก็เข้าสู่ภาวะไร้เสถียรภาพและแตกเป็นรัฐเล็กๆก่อนจะถูกเปอร์เซียและจักรวรรดิออตโตมันกลืนไป อาณาจักรจากเกอเตอาในเอเชียกลาง เผชิญกับสงครามกลางเมืองและในที่สุดก็ถูกจักรวรรดิเติร์กมุสลิมเข้ามาครอบครอง อาณาจักรโกลเด้นฮอร์ดอในรัสเซีย ถูกรัฐรัสเซียที่กำลังเติบโตต่อต้าน โดยเฉพาะอาณาจักรมอสโกที่นำโดยอีวานที่สามซึ่งประกาศอิสรภาพจากมองโกลในปีคศศาลา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ สาเหตุสำคัญขององค์การล่มสลาย ความขัดแย้งภายใน อาณาจักรถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายขั้วอำนาจ ไม่มีความเป็นปึกแผ่น เศรษฐกิจที่ถดถอย ค่าใช้จ่ายในการทำสงครามสูง และระบบภาษีไม่สามารถรองรับจักรวรรดิที่กว้างใหญ่ได้ โรคระบาด กาฬโรคทำให้ประชากรลดลงและเศรษฐกิจพังทลาย การต่อต้านของดินแดนที่ถูกปกครอง การลุกฮือของจีนรัสเซียและรัฐอื่นๆทำให้อำนาจของมองโกลลดลง แม้อาณาจักรมองโกลจะล่มสลายแต่ชาวมองโกลยังคงดำรงอยู่โดยถอยกลับไปใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนในทุ่งหญ้ามองโกเลีย และพยายามฟื้นฟูอำนาจอีกครั้งในศตวรรษต่อมา ในศตวรรษที่ สิบหก ผู้นำอย่างอัลตันข่านพยายามฟื้นฟูอำนาจของมองโกลและมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ศาสนาพุทธเข้าสู่มองโกเลีย ซึ่งเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของชาวมองโกลไปตลอดกาล จากอาณาจักรที่เคยครอบครองพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ อาณาจักรมองโกลต้องเผชิญกับชะตากรรมเดียวกับจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่อื่นๆ คือการล่มสลายอันหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามมรดกของมองโกลยังคงส่งอิทธิพลต่อโลก ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการค้าสายไหม การเชื่อมโยงวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตก รวมถึงการสถาปนาระบบปกครองที่มีผลต่อหลายประเทศในปัจจุบัน อาณาจักรมองโกลอาจเป็นเพียงตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ร่องรอยของมันยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายไหมที่เคยเจริญรุ่งเรือง ระบบการปกครองที่ส่งอิทธิพลไปยังหลายอาณาจักร หรือแม้แต่ชื่อของเจงกีสข่านที่ยังถูกจดจำในฐานะนักรบผู้เปลี่ยนแปลงโลก สุดท้ายนี้เรื่องราวของอาณาจักรมองโกลเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้อาณาจักรใดจะยิ่งใหญ่เพียงใด แต่ก็ไม่อาจหลีกหนีวัฏจักรของประวัติศาสตร์ จากการกำเนิดการขยายตัวจุดสูงสุดและสุดท้าย การล่มสลาย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับ